เมื่อผู้ชายไม่แน่ใจที่จะอยู่ผู้หญิงที่สตรองจะทำห้าวิธีนี้ ข้อหนึ่งเธอจะไม่รั้งคุณไว้ ชีวิตเรามันสั้นนะคะ เธอเชื่อว่าเธอเนี่ยจะไม่รั้งแน่นอนนะคะ กับคนที่ไม่แน่ใจที่จะอยู่กับเธอดังนั้น เธอจะปล่อยให้คุณไป เธอจะไม่รั้งไม่ขอร้องไม่อ้อนวอนให้คุณอยู่ เพราะการที่เธอเนี่ยอ้อนวอนให้คุณอยู่ คุณก็อยู่แต่ตัวนะคะ แต่หัวใจคุณล่องลอยไปอยู่กับใครบางคนแล้ว ดังนั้นเธอจะไม่รั้งคุณไว้แน่นอน เพราะเธอเชื่อว่าถึงรั้งไปก็ไม่มีค่า ไม่มีความหมาย ปล่อยให้คุณไปเจอคนที่ใช่ ปล่อยให้คุณเนี่ยไปเจอคนที่แมทแล้วก็เหมาะสมกับคุณเนี่ยจะดีกว่าค่ะ ข้อสอง เธอเชื่อในอิสรภาพและความรู้สึกที่แท้จริง เพราะเธอคิดว่าถ้าคุณเนี่ยอยากอยู่กับเธอนะคะ หัวใจคุณจะนำทาง และก็บอกว่านี่คือที่ของคุณนะคะ ไม่ใช่เธอไปรั้งคุณไว้ เธอไปบังคับ เธอไปขอร้องให้คุณอยู่เนี่ยแบบนี้ไม่นะคะ คนเราทุกคนเนี่ยเกิดมามีอิสระนะคะ ถึงแม้ว่าจะแต่งงานกันแล้วนะคะ มีลูกแล้วแต่วันหนึ่งเนี่ย ใครอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะหมดรักคุณแล้วใช่ไหมคะ คุณจงปล่อยให้เขาไป ปล่อยให้เขาเป็นอิสระ ปล่อยให้เขาเนี่ยได้ทำตามความรู้สึกหรือว่าหัวใจที่เขาเรียกร้องนะคะ ไม่ใช่ไปรั้งเขาว่าเออเธอแต่งงานกับฉันแล้วนะ เธอปล่อยฉันทิ้งฉันไม่ได้ แบบนี้ไม่ดีนะคะ คุณนี่แหละจะเป็นฝ่ายที่เจ็บ เพราะการที่คนคนหนึ่งเขาหมดรักคุณแล้ว ปล่อยเขาไป ปล่อยให้เขาเป็นอิสระเนี่ยแบบนี้จะทำให้หัวใจคุณเนี่ยมีความสุขมากกว่าค่ะ ข้อสาม เธอรู้ว่าเธอคู่ควรกับคนที่เห็นคุณค่าเธอ คนที่เข้ามาในชีวิตของเธอนะคะ จะต้องเป็นคนที่เห็นคุณค่าเธอด้วย แล้วก็รู้ว่าเธอคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต แต่การที่ผู้ชายที่อยู่กับเธอแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าเออจะอยู่ หรือไม่แน่ใจว่าจะรักเธอหรือเปล่าเนี่ย เธอจะไม่รั้งคนแบบนี้ไว้นะคะ เพราะการที่เราอยู่กับคนที่เขาเบื่อหน่ายเราไม่ได้รักเราหรือว่า ไม่ได้ชอบเราอีกต่อไปแล้ว ใจเรานี่แหละจะเป็นทุกข์ดังนั้นแล้วปล่อยไปนะคะ ปล่อยให้เขาไปเจอคนที่เขาเห็นคุณค่าเรารอคอยผู้ชายที่เห็นคุณค่าเราเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ข้อสี่ เธอต้องการผู้ชายที่อยู่เพราะเธอเป็นเธอ ไม่ใช่ว่าอยู่เพราะต้องการให้เธอเนี่ยเป็นใครอีกคน ผู้ชายหลายๆคนนะคะ พอมีแฟนแล้วเนี่ยอยากให้แฟนเปลี่ยนแบบนั้นแบบนี้ในแบบที่คุณชอบ ซึ่งผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ได้ชอบในสิ่งนั้นที่คุณเนี่ยอยากให้เธอเปลี่ยนนะคะ อย่างเช่นสไตล์การแต่งตัวสีผม ทรงผมหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ และเธอจะรู้สึกว่าอึดอัดใจมากๆ ดังนั้นผู้หญิงที่สตรองนะคะ เมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ สถานการณ์ที่แฟนเธอเนี่ยบีบบังคับให้เธอต้องเปลี่ยนเนี่ย เธอจะรู้สึกว่าเอ้ย ผู้ชายคนนี้ ไม่แน่ใจที่อยู่กับฉันหรือเปล่า เธอจะปล่อยเขาไปนะคะ และเธอจะรอคอยจนกระทั่ง เธอเจอผู้ชายที่เขารักในแบบที่เธอเป็น เขารักในตัวตนที่แท้จริงของเธอ เธอเป็นแบบไหนเขาก็รักเธอ เขารักที่หัวใจของเธอ ผู้หญิงที่สตรองนะคะ เธอรู้ว่าเธอคู่ควรกับผู้ชายแบบนี้ค่ะ ข้อ ห้า ความสุขของเธอไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณ ผู้หญิงที่สตรองนะคะ เธอจะไม่เอาความสุขของเธอเนี่ยไปผูกอยู่กับใครคนหนึ่งที่ไม่แน่ใจว่าต้องการจะอยู่กับเธอหรือเปล่า เพราะเธอคิดว่าถ้าแฟนของเธอรู้สึกว่าความสุขของเขาเนี่ยคือการโกหก เธอจะไปในอีกในไปในทางหนึ่ง เธอจะเดินไปในทิศทางที่เธอคิดว่าเธอมีความสุข และเธอจะเริ่มสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเอง สร้างความ happiness ความสุขให้กับตัวเอง เธอจะไม่จมปลักอยู่กับผู้ชายคนเดียว เพราะเธอรู้ว่าความสุขของเธอเนี่ยเกิดขึ้นได้จากตัวเธอเอง และนี่ก็คือนะคะ เมื่อผู้หญิงสตรองรู้ว่าแฟนไม่แน่ใจที่อยู่กับเธอหรือเปล่า เธอจะทำห้าแบบนี้ ถ้าเกิดว่าสาวๆ เป็นผู้หญิงที่สตรองก็ลองเอา ห้า วิธีของครูนุชเนี่ยไปใช้ดูนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูนุชค่ะ